คันใหญ่บึกบึนสไตล์ฟอร์ดเขานะฮะ ด้านหลังก็โอ้โหฟอร์ดหนังแรปเตอร์ดูเลยฮะของฟอร์ดเขา การงานสร้าง1.8 ล้านนะฮะ ตัวโลโก้ฟอร์ดสีดำบึกบึนขนาดใหญ่นะครับ 799,000 บาท ราคาเริ่มนะ ยังไม่รวมบัตร YXS นี่หน้าจอขนาดใหญ่ ตัวจับไม่จะเป็นด้านหน้าด้านหลัง จับขึ้น Multifunction Adaptive Control ตัวนี้ก็สวยนะ Stormtrak เนี่ย มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง กล้องมองหลังเหยียบ roll bar แบบ sport bar แบบปรับได้เท่สมเจอ roll bar ลายแม็กเขาอะนะฮะ ลายแม็กเขาจะมาเป็นตัวนี้ ยางกูดเยียร์ดีเลยนะฮะ Stormtrak สวยนะครับ ตัวนี้ผมชอบอะ Stormtrak อะ นี่ฮะ มีพวงมาลัย multifunction Adaptive Control อยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับ สวยมากครับ เพื่อนๆ จัดเลยครับ เอาแบบตลอดทัวร์สวัสดีครับ วันนี้ลุงอ๊อฟมางาน Motor Show Expo 2025 นะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม นะฮะที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ วันนี้วันที่ 1 จัดมาได้ 3 วันแล้ว ยังเหลือมีเวลาอีกถึงวันที่ 10 นะฮะถึงวันที่ 10 ก็อีก 9 วัน พาไปชมฟอร์ดกระบะฟอร์ดก่อนนะครับผม
ซื้อรถฉีกรถ แล้วพี่ก็บอกว่าเอ้า
สาวกฟอร์ด 1,699,000 บาท แรปเตอร์เป็นรถอะไรที่ สไตล์ฝรั่งนะฮะ แรปเตอร์สไตล์ฝรั่งแล้วครับ1.6 ล้าน คันใหญ่บึกบึนสไตล์ฟอร์ดเขานะฮะ ฟอร์ดโลโก้ขนาดใหญ่สีดำฟอร์ดเขานะครับผม ดูรอเขาเนี่ยฮะ อลังการงานสร้างมากอะ
ตอนนี้คือเพื่อนก็ออกนะแต่เขาเอาตัว
ขอบเป็นสี ฟ้าฟ้าสวยๆไม่สวย แรปเตอร์ ด้านหลัง ราคา1.6 ล้าน ชมบารมีก็หน่อยด้วย ดูยางกันนะโอ้โห บึกบึนมากอะ 1.8 ล้านนะฮะ
เดี๋ยวขอดูรถก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบ 17 ใหญ่มาก โอ้โห ฝอหนังแรปเตอร์ดูเลยฮะของฟอร์ด การงานช่าง1.8 ล้านนะฮะ กระบะใหญ่บึกบึน ไฟฟอร์ดเขานะครับอ่ะมาดูพวกรุ่นลองมาเกี่ยวกับที่วิ่งตามท้องถนน ของเรารถกระบะ ตัวที่ คนเขานิยม พวก Wildtrak พวกอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะพามาดูกระบะเอาตัวนี้ก่อน XLS อ่ะตอนนี้ Double Cab XLS 1996 cc ขนาดหน้ายาง 255 70R ขอบ 17 4 ประตู นะฮะขอบยาง 17 นะครับ 934,000 บาท แบบเป็นดาวสีแบบดำด้านดำดำอันนี้ ตัว roll bar ตกแต่งโครงเหล็ก Ranger ระบบเปิดปิดหน้าไฟหน้าอัตโนมัติสูงต่ำนะ ตัวโลโก้ฟอร์ดสีดำบึกบึนขนาดใหญ่นะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime running light เป็นตัว U ครอบไปหาตัว โลโก้ฟอร์ดนะฮะ 799,000 บาท ราคาเริ่มนะ ยังไม่รวมบัตร นะฮะ มาดูตัวข้างในนะ โอ้โห จับมันพรีเมียมมากเลยนะครับผม YXS นี่หน้าจอขนาดใหญ่ ตัวจับก็จะเป็นด้านหน้าด้านหลัง จับขึ้น Multifunction Adaptive Control ปุ่มกุ้งเครื่องเสียงนะครับ ไม่มี Adaptive Control โทษทีนะครับ ไฟออโต้ตัดสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะ ฟอร์ดนะครับ อันนี้ดำด้าน แต่ชอบ roll bar มันแข็งแกร่งมากเลยนะ ตัวไฟด้านนี้ ไฟเลี้ยว นะฮะ มีตัวบล็อก ขอบหน้ายาง ตัวขอบหน้ายางนี่ก็สวยสไตล์ฟอร์ดนะ สวยมาก ดำด้านเป็นสีที่มันเป็นสีคนชอบอีกแบบหนึ่งนะครับ 934,000 บาทนะ ขอบ 17 roll bar Y L H Y L H Y L H นี่ Ranger เนี่ยเห็นไหมฮะ roll bar โคตรสวยเลยครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ YS แก่งจริง ตัวโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ตัวคันเหยียบ นะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวหนังสือ Ranger ครับผม กล้องนะฮะ มีกล้องมองหลังนะครับผม ไฟก็เป็นตัว ตัว B เหมือนเลข8อ่ะ โอ้ บึกบึนมากครับตัวนี้ บึกบึนจริงๆสวยครับ สวยมาก ตัวหน้าจะออกไปทางเอเวอเรสต์หมดแล้วนะฮะตัวฟอร์ดนะฮะ อ่ะมาดูอีกรุ่นหนึ่ง ตัวฟอร์ดตัวใหม่ๆก็สวยนะฮะดีไซน์สวยนะ หน้าออกมาทางเอเวอเรสต์หมดแล้วนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง Ford Ranger โลโก้สีดำตัวไฟ Daytime Running Light นะตัว U ขอบมานะครับผม ไฟตัดหมอก โลโก้ตัวนี้จะเป็นแถบด้านอีกด้านหนึ่งอันนี้สีดำด้านแบบดำด้านอีก แบบนี้ฮะ อ่ะมาดูสเปค4ประตู อันนี้เป็นรุ่น Super Double Cab Sport นะฮะอันนี้รุ่นสปอร์ต 999,000 บาท ขนาดหน้ายาง 255 65R ขอบ 18 เครื่องยนต์กระบอกสูบ 1,996 ซีซี 4 ประตูนะครับผม ดำด้านนะฮะ สวยมากครับ เห็นไหมครับเกียร์ออโต้ แต่เบรกมือยังเป็น manual อยู่ แอร์ออโต้หมดเลยครับผมปรับล็อกมีตัวขึ้นตัวอะไรแบบนี้นะครับผม นะฮะ ด้านหลังขอบยาง 18อ่ะ โอ้ทางบริษัทกว้างกันแล้วตัวไฟจับ มีไฟมีอะไรส่องให้เห็นเลยนะครับผม ตัวสปอร์ตนะฮะดำด้านยางขอบ 18ถังน้ำมันขนาดใหญ่ เห็นไหม ตัว roll bar เขาเป็น Hummer Hummer ตัวใหญ่โอ้โหเล็กตอนนี้มีปิดประตูด้วยนะฮะตัวฟอร์ดก็มีตัวเหยียบอยู่แล้ว ตัวไฟก็จะออกมาเป็นตัว โค้งๆฮะ เปิดปิดฝาท้ายแบบผ่อนแรง ไม่ต้องมีน้ำหนักแล้วเวลาเปิดปิดนะ นี่ฮะตัวที่อันนี้ตั้งได้ เปิดได้นะครับตัวสปอร์ต Wildtrak ได้ สีขาวฮะ Stormtrak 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 อีกรุ่นหนึ่ง Stormtrak ตัวนี้ก็สวยนะ Stormtrak เนี่ย มีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลัง ตัวหนังสือฟอร์ดขนาดใหญ่ตัวไฟทามเหมือนเลข3นะ เหมือนเลข3มีกระบะเหยียบ roll bar แบบ sport bar แบบปรับได้เท่สมเจอ roll bar นะครับ ตัวนี้ ขอบยาง ตัว Stormtrak มันจะสวยอีกแบบผมชอบ ลายแม็กเขาอะนะฮะ ลายแม็กเขาจะมาเป็นตัวนี้ ยางกู๊ดเยียร์ดีเลยนะฮะ ตัวนี้ 1,294,000 บาทนะฮะเครื่องยนต์ 1996 ซีซีเกียร์อัตโนมัติ ขนาดหน้ายาง 255 55R ขอบ 20 ตัวนี้สูง ตัวว่าขอบยาง 200 ขอบ 20 20 นะฮะ ทั้งน้ำมันคันใหญ่ roll bar สีดำปรับได้ตัว roll bar นี้นะ มีคิ้วข้างบนมีพรีเมียมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูห้องโดยสารกัน โอ้โห สูงกว้างเลยนะครับผม สูงกว้างมากนะฮะ มีไฟ เลี้ยวมีกล้องรอบทิศคันเลยครับผม เกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้ครับตัวนี้ครับ 1,294,000 บาท ขอบยาง 20 โอ้โห นี่ครับ Stormtrak สวยนะครับ ตัวนี้ผมชอบอะ Stormtrak อะ Ranger ตัวหนังสือฟอร์ดโลโก้ตัวพรีเมียมกระจังหน้า พรีเมียมไฟตัดหมอกนะฮะ โอ้โห สวยสวยครับ มีกล้องมองรอบทิศคัน นี่ฮะ มีพวงมาลัย multifunction active control อยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับ สวยมากครับ เพื่อนๆ จัดเลยครับ โอเคครับ ท่านผู้ชม เน้นรถกระบะนะฮะ วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะฮะพาชมกันแบบ อิ่มใจกันเลยนะครับ